อ่ะสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ อ่ะมาเนี่ยวันนี้เรา กินแหนมกินแหนมแต่เช้าเลยดูนะครับนี่ โอ้โหแหนมเป็นไงเนี่ย นี่ แหนม ใยกะลอนะครับใยกะลอโอ้โหชิ้นใหญ่ๆเลย นี่นะไม่ฉีกแล้วผมเนี่ยนี่อย่างนี้เลยนะ นี่โอ้โหตอนแรกก็จะไม่ฉีกนะ อือ อืม โอ้ เปรี้ยวกำลังดีเลยอร่อย ถูกใจเลยอ่ะ โอ้ชิ้นใหญ่มาก แหนมใยกะลอ คำใหญ่ๆเลย อืม อืม เปรี้ยวกำลังดีเลยอ่ะ กินพริกเยอะๆแหนมเปรี้ยวกำลังดี แหนมยายกะลอ อร่อยจริง ผมเห็นเขารีวิวมา เยอะ โอ้โหหนังหมูของโปรดแจ็คอยู่แล้ว 2 เม็ดเนาะ เด็ดมาก แซ่บของแท้ อร่อย โอเค